องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความเข้าใจร่วมมือในการใช้ประโยชน์เครื่องจักรกลสาธารณภัย เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย ภัยแล้ง หมอกควันและไฟป่า ในเขตพื้นที่รับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ลงนามบันทึกข้อตกลงความเข้าใจความร่วมมือในการใช้ประโยชน์เครื่องจักรกลสาธารณภัย เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย ภัยแล้ง หมอกควันและไฟป่า ในเขตพื้นที่รับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี กับนายชัยธวัช ศิวบวรผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สี่ ประจวบคีรีขันธ์ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต หนึ่ง และเขต สอง ประธานสภา คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และบุคลากรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เข้าร่วมพิธีลงนามในครั้งนี้
วันนี้นะครับกับผมมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เนื่องจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง
ได้ร่วมบูรณาการตกลงทำบันทึกความเข้าใจความร่วมมือครั้งแรก
ระหว่างกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีค่ะ
เมื่อวันที่ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
บันทึกไว้ในหน้าหลักของจังหวัดราชบุรีเราเลยนะคะสำหรับพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยภัยแล้งหมอกควันและไฟป่า
ในการใช้ประโยชน์
ที่อาจเกิดขึ้นในเขตจังหวัดราชบุรีและพื้นที่ข้างเคียง ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สี่ ประจวบคีรีขันธ์ เพื่อให้สามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที ลดการสูญเสียที่จะเกิดขึ้น โดยมีเครื่องจักรกลสาธารณภัยประจำศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีจำนวน ยี่สิบ รายการ ซึ่งจะครบระยะเวลาตามข้อผูกพันในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ การลงนามบันทึกข้อตกลงที่เกิดขึ้นจึงเป็นการขยายเวลาอีกหนึ่งปี โดยจะสิ้นสุดระยะในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตลอดระยะเวลาที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีได้เครื่องจักรกลสาธารณภัยมาประจำไว้ สามารถช่วยเหลือประชาชนทั้งด้านอุทกภัย อัคคีภัย และภัยแล้ง จนถึงปัจจุบันมีประชาชนได้รับประโยชน์มากกว่า สามหมื่นแปดพัน ครัวเรือน
อยากจะเรียนว่า หนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งท่านผู้อำนวยการท่านหัวหน้าสำนักงานปลัดก็ได้กล่าวเบื้องต้นไปแล้วว่าประโยชน์ที่เราได้รับจากการที่เราได้มาทำ MOU ร่วมกันเมื่อเดือนกันยายนปีที่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ต้องขอขอบคุณนะครับทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ที่เห็นความสำคัญแล้วก็ความจำเป็นเร่งด่วนในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในจังหวัดราชบุรีที่ผ่านมา เราได้เกิดอุทกภัย เกิดอัคคีภัยนะครับ และภัยธรรมชาติต่างๆหลายครั้งนะครับ แล้วก็ได้รับประโยชน์จากเครื่องจักรเครื่องมือที่ท่านได้มาร่วมกันกับเราทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ที่มา MOU กันเมื่อปีที่แล้ว ทำให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีนั้นได้รับการดูแลอย่างทันท่วงทีนะครับ ในอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ
ขออนุญาตกราบเรียนว่าเครื่องจักรที่เราส่งมาผมก็ติดตามอยู่ตลอดแล้วก็เฝ้าดูด้วยด้วยความสุขว่าเครื่องจักรของเราโดยเฉพาะเครื่องสูบน้ำเนี่ยไม่ได้อยู่นิ่งอยู่กับที่อย่างที่ท่านนายกบอกนะครับนำไปใช้บางส่วนก็ใช้จนชำรุดแล้วก็ทางอบจก็ได้ซ่อมแซมจนกลับมาอยู่ในสภาพที่สามารถใช้งานได้ดีดังเดิมแล้วนะครับติดตามตลอดนะครับก็รู้สึกยินดีนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าพวกเรานะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสามารถที่จะดำเนินการไปถึงบรรลุเป้าหมายในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยความร่วมมืออย่างเข้มแข็งกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็ได้ติดตามถึงความสำเร็จในการที่ท่านทั้งหลายได้รับรางวัลอันเป็นเกียรตินะครับที่ได้รับรางวัลในการบริหารจัดการที่ดีนะครับได้รางวัลก้อนโตมาเป็นรางวัลที่ไปถึงพี่น้องประชาชนอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับก็ติดตามมาโดยตลอดแล้วก็ขออนุญาตกราบขอบคุณท่านนายกและท่านผู้บริหารอบจอีกครั้งหนึ่งว่าโดยศักยภาพของศูนย์ปภเขตสี่ประจวบคีรีขันธ์เองนะครับเราก็มีข้อจำกัดอยู่บางส่วนในส่วนของกำลังคนที่อาจจะมีค่อนข้างน้อยแล้วก็มีข้อจำกัดในเรื่องของระยะทางและเวลาที่จะเดินทางมาดูแลพี่น้องประชาชนอย่างอย่างทันท่วงทีนะครับเมื่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ยื่นมือเข้ามาเสริมเติมเต็มในส่วนที่เราขาดก็ถือว่าเป็นการเสริมความแข็งแกร่งของส่วนสองหน่วยงานนี้อย่างเต็มที่แล้วก็ผลประโยชน์ต่างๆนั้นก็เกิดกับพี่น้องประชาชนโดยตรงนะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนว่าวันนี้ผมมีความสุขที่สุดที่ได้มาร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงในความร่วมมือในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ครับขออนุญาตกราบขอบคุณท่านผู้บริหารจังหวัดคือท่านรองผู้ว่าการจังหวัดและท่านนายกอบจอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ